สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮุลวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลซีอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิราดีนิกุลลิฮ์วะลากะริฮัลมุชริกูนอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา นำเรื่องราวที่เป็นปัจจัยใหญ่นะครับสำหรับมนุษย์เนี่ยมาทำความเข้าใจ เอามาเรียนรู้ เพื่อเราเนี่ยจะได้เดินบนทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ชัดเจน บางครั้งเนี่ยเราเองก็ไม่รู้จักตัวเราเท่าไหร่นะ บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วก็ เราจะไปไหน อะไรคือเป้าหมายของการดำเนินชีวิตเป้าหมายของมนุษย์ ในขณะที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันที่เรามาอยู่ในโลกนี้เนี่ยมาอย่างไร แล้วใครเป็นผู้ให้มา หลายคนอาจจะบอกว่าพ่อแม่เป็นผู้ให้เกิด อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ในการรู้จักพระเจ้าเนี่ย คำถามมันต้องกลับมาว่า ถ้าพ่อแม่ให้เกิดเนี่ยทำไม อยากได้ผู้ชายกลายเป็นผู้หญิง อยากได้ผู้หญิงก็เป็นผู้ชายอยากได้ผิวขาวกลายเป็นผิวดำ อยากได้รูปหล่อกับรูปไม่หล่อไอ้ทำนองเยอะแยะ นะครับอยากครบบริบูรณ์บางที คลอดออกมาก็ไม่สมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราพบได้ว่าพ่อแม่ไม่ได้มีส่วนช่วยให้เราเกิด หรือว่ากำหนด ให้เราเป็นไปตามที่เขาอยากได้ ฉะนั้นคำถามมันก็เกิดขึ้นกันว่าแล้วใครเป็นผู้ให้การกำเนิดเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยมารดาหรือผู้เป็น ภรรยาเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าตั้งครรภ์ นี่ก็ยิ่งเป็นแปลกใหญ่เลยว่า ใครเป็นผู้ให้กำเนิด บางทีอยากมีก็ไม่สามารถจะมีได้ บางคนไม่อยากมีแต่ต้องมี คำถามมันก็กลับมาใครเป็นผู้กำหนด ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ผู้ทรงสร้างแล้วจะเป็นใคร เพราะพระองค์ผู้ทรงรอบรู้ว่าจะให้แบบไหนให้อย่างไร ให้กับคนไหนให้เท่าไหร่ นะครับทั้งหมดเหล่านี้คือข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งในการรู้จักพระองค์มากขึ้น และเราเนี่ยเกิดมาเป็นบ่าวเรามีความอ่อนแอครับ อายะกุรอานบอกคุลิกัลอินซานุดออีฟามนุษย์ถูกสร้างมาด้วยความอ่อนแอ นะเราจึงเห็นได้บางครั้งเราก็ ขยันขันแข็งบางครั้งเราก็อ่อนแอ นะครับท้อถอยยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยบางทีเราเกิดมาจะแข็งแรงนะเริ่มเติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งเราก็จะดาวลงเรื่อยๆเลยครับ ดาวลงเรื่อยๆใครเป็นผู้ครับ ให้เกิดความอ่อนแอเหล่านั้นสุดท้าย เราก็กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไป นี่คือข้อคิดอย่างหนึ่งในการรู้จักพระองค์มากขึ้น ว่าใครเป็นผู้ให้ ให้จากโลกนี้ใครผู้ให้ตาย นะครับ ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเราก็มีเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาศึกษาอีกเหมือนกันว่า เมื่อเราตายไปแล้วเราจะไปไหน บางคนบอก ไปเป็นเทวดา ไปเป็นเทวดาใครให้เป็นเทวดามันต้องมีคำถามว่าใครให้เป็นเราอยากจะเป็นเองได้ไหมอยากจะเป็นเทวดาเราจะอยากเข้าสวรรค์ มุสลิมเราทุกวันนี้อยากเข้าสวรรค์แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้เข้าหรือไม่เข้า เพราะเรื่องราวเหล่านี้นั้นอิสลามได้สอนเรื่องของสวรรค์นรก นะครับบอกกล่าวไว้ให้เราเรียบร้อย ทำดีได้ไปไหนทำชั่วได้ไปไหน ใครเป็นผู้ที่จัดแจงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ถ้าไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า สิ่งนี้คือสิ่งหนึ่งที่สามารถจะบอกกล่าวกับมนุษย์ทั่วไปนะ ได้รู้จักตัวเองแล้วก็ สิ่งที่เราดำเนินอยู่ วันนี้พระองค์อัลลอฮฺมาส่งอะไรมาทำนุนชีวิตก็คืออัลกุรอานเนี่ยมาให้เรา ในคัมภีร์กุรอานนี่นะครับมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เป็น คาถา หรือว่าเป็นคัมภีร์เอามาปกป้องสิ่งเร้นลับอะไรต่ออะไรแต่มันเป็นคัมภีร์ที่ให้มนุษย์นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ความเป็นอยู่ การอยู่ร่วมกันการใช้ชีวิตการทำการค้าการ อะไร นะครับการเคารพภักดีต่อพระองค์ นะวิธีการต่างๆรวมถึงวันเวลาที่เราจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าด้วย นั่นก็มีบันทึกไว้ในกุรอาน นี่คือข้อคิดอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช่คำพูดของพระองค์จริงแล้ววันนี้ นะครับก็คงจะหมดไปแล้ว สิ้นสุด แต่ด้วยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ส่งพระองค์ได้บอกว่าพระองค์จะรักษา อินนาละฮูละฮาฟิดูนแท้จริงเราเป็นผู้รักษา ดูแล นะครับ ใน คัมภีร์อัลกุรอานเหล่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาคงเข้าใจนะครับว่า อัลลอฮ์ เราเรียกว่าพระผู้เป็นเจ้าหรือเรียกว่าอัลลอฮ์เนี่ย ที่สำคัญก็คือ พระองค์ทรงเห็นเรา ในหะดีษบทหนึ่งเนี่ยนะครับมีมาลาอิกะฮ์มาสอนคำถามหนึ่ง ที่มาลาอิกะฮ์ถามท่านนบีว่ามาวันอิฮซานอิฮซานเป็นแบบไหนนะ ก็แหละอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮุฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุฟะอินฮูยะรอกะ ท่านนบีได้บอกว่าอิห์ซานก็คือการที่ ปฏิบัติหรือเคารพภักดีต่อพระองค์ประหนึ่งดังว่าเราเห็นพระองค์ แต่ถ้าเราไม่เห็นพระองค์เนี่ยนะครับพระองค์ก็เห็นเรา เพราะฉะนั้นความหมายสรุปตรงนี้นึงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงเห็นเราตลอด เราก็จะไม่กล้าทำความผิด เหมือนชายหญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิง ชวนผู้ชายไปทำความชั่วไปทำซีนา นะครับเข้าไปในห้อง แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างหมดเรียบร้อย แล้วก็บอกให้บัง ปฏิบัติหน้าที่ทำงาน แต่บังเนี่ยนะครับหรือว่าชายคนนั้นเนี่ยบอกว่า เออ เรายังขาดอยู่ประตูหนึ่งนะยังไม่ได้ปิด ผู้หญิงก็สงสัยว่าประตูไหนล่ะ ประตูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่แหละที่ทำไม่กล้าทำความผิดเพราะประตูนี้ปิดไม่ได้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือข้อหนึ่งที่จะหยุดยั้งความชั่วร้ายแล้วก็สิ่งที่มีดีได้ก็เพราะเรื่องเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าเป็น ผู้ที่จะคอยยับยั้งความชั่วร้ายจากการที่เรามีความยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะกลับมาอีกครั้งครับในโอกาสหน้าครับสำหรับครั้งนี้ว่าบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน